ตอนนี้เครื่องซักผ้ามีปัญหาครับ อาการน้ำไหลเข้าน้อย นะครับ น้ำไหลเข้า น้อยมากครับ มันผิดปกติครับ ปกติมันต้องไหลเข้าแรงกว่านี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู ว่ามันเกิดจากปัญหาตัวไหนครับ ตัวปั๊มจ่ายน้ำ โซลินอยด์วาล์วหรือว่ามันเป็นกับสาเหตุอะไรเรา ต้องมาแกะดูข้างหลังนี่นะครับ เดี๋ยวผมแกะแป๊บนึงครับ แกะออกมาแล้วข้างหลังมันก็ไม่มีอะไรมากครับ มันก็มี ตัว control ตัวควบคุม ไม่มากครับผม ที่จ่ายน้ำเข้าน้อยมันน่าจะ เกิดจากปัญหาตัวนี้นะครับ ตัวปั๊มตัวโซลินอยด์ครับ แต่เราจะลองซื้อปั๊มตัวใหม่มาเปลี่ยนดูครับ เราไม่ซ่อมนะครับ ซื้อใหม่เลย ซื้อมาเปลี่ยนเอง ไม่ต้องยกเครื่องไปหาช่างเลย ถ้ายกไปหาช่างนี่ต้อง เสียค่าช่างเพิ่มไม่รู้จะกี่บาทครับ เดี๋ยวลองไปซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนครับ นี่ครับตัวใหม่ที่ผมซื้อมาเปลี่ยน จะมาเปลี่ยนนะครับ เป็นของซัมซุงครับ ซัมซุงเครื่องอัตโนมัติ เราจะมาถอดตัวนี้ออก วิธีถอดก็ไม่ยากครับ แล้วก็ถอดตัวนี้ออก ถ้ามันเกิดจากสาเหตุตัวนี้ถ้าเราเปลี่ยนตัวใหม่ก็คงจะใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนแป๊บนึง พอเราถอดสาย น้ำ ที่พ่วงจากก๊อกนะครับ ถอดออกเสร็จมันก็จะมีแต่ตัว ปั๊ม โซลินอยด์ตัวนี้ครับ มันก็ถอดออกไม่ยากครับ เราก็ ค่อยๆงัดขึ้นมานิดนึง โยกโยกโยกนิดนึง ก็ถอดออกได้ จะเป็นแบบนี้ถอดออกมา นี่เป็นตัวใหม่ครับ ตัวใหม่ จะใส่เข้าไป ใส่ตัวใหม่ไป ลอง ดันดันนิดนึงครับ ให้จุกที่เป็นยางตัวซีลตัวข้างในให้มันชิดขอบกันนะมันแน่นกันน้ำซึม ไว้ เสียบ แจ็คตัวนี้เข้า เดี๋ยวผมจะลองต่อสายยางสายน้ำเข้าจากก๊อกหมุนเข้าดูว่ามันจะเป็นจาก สาเหตุจากตัวนี้หรือเปล่าครับ นี่ครับต่อเสร็จแล้วนะครับ ต่อน้ำเข้าเสร็จแล้ว อย่าลืมพันเทปกันน้ำซึมนะครับผม แล้วก็เปิดก๊อกน้ำ ลองเปิดน้ำดูว่า มันมีน้ำซึมหรือเปล่าลองเดินเครื่องดู จะหายไหมอาการนี้ ลองซักอย่างเดียวแล้วกันครับ โอ้โห เสียงน้ำมาแล้วครับ เกิดจากสาเหตุมันก็เกิดจากตัวนี้จริงๆครับ ตัวโซลินอยด์ตัวปั๊มเล็กๆตัวจ่ายน้ำครับ ใช้ได้ สำหรับเครื่องซักผ้าใครนะครับที่มีอาการมีปัญหาแบบนี้น้ำ ไหลเข้าเครื่องน้อยครับ เวลาจะซักผ้า ลองไปซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนดูนะครับ เปลี่ยนเองได้ครับ ไม่ต้องยกเครื่องไปหาช่างนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาแค่190 บาทครับ ลองเปลี่ยนลองทำดูเองครับผม ครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ